ช็อปนี้แจม ตาย น็อกน็อกน็อกโอ้ Krig6 มันนิ่งจริง สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับปืน Krig6 นะครับเป็น AR ของภาคโควอนะปืนนี้เป็นคลิปที่2นะครับผมกลับเอามาเล่นเพราะว่าปืนนี้มันรู้สึกว่ายิงนิ่งเหลือเกินครับแต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยอาจจะเบากว่าปืน AR อื่นของภาคโควออยู่เยอะเลยแหละครับแต่สำหรับใครที่อยากได้ปืนนิ่งๆของภาคโควอเล่นนี่ผมแนะนำปืนนี้เลยครับคือมันแทบจะเป็น AR ที่ผมว่ายิงง่ายที่สุดในภาคโควอแล้วแหละแต่ก็แลกมาด้วย damage ที่ค่อนข้างเบาเลยแหละครับโอเคไม่รอช้าเรามาดูของแต่งกันเลยนะครับบาเรลผมใช้เป็นตัว Ranger นะครับบวก Bullet Velocity อย่างเดียวเลยก็คือปืนเนี้ยนะครับ ของแต่งบาเรลเนี่ยมันจะแตกต่างกับ AR ปืนอื่นอยู่เยอะเลยครับเพราะว่ามันจะไม่มีบาเรลที่บวก damage ระยะ damage แล้วก็ Bullet Velocity ในอันเดียวนะครับคือมันจะค่อนข้างแตกต่างหน่อยครับอันนี้มันก็จะแบบบวกความคล่องนะครับแต่ว่ามันจะลดระยะ damage ซึ่งไม่ดีเลยนะครับผมได้ใส่เป็นตัวนี้แทนนะครับเพิ่มความไวของกระสุนอย่างเดียวนะครับต่อมา muzzle ผมใส่เป็น Agency Suppressor นะครับของดีครับบวกระยะ damage แล้วก็ Under Barrel ช่วยคุมปืนครับเป็น Field Agent แล้วก็กระสุน 60 นัด reload เร็วนะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็น Optic คูณ 3 นะครับอันนี้ใช้บ่อยมากครับในปืนของภาคโควอคือมันเป็นเป้ากว้างมองง่ายแล้วก็ไม่กินเล็งเร็วนะครับก็คือทุกอันแหละ optic ทุกอันมันไม่กินเร็วนะครับโอเคของแต่งก็ประมาณนี้นะครับใครที่เอาไปเล่นก็ต้องระวังเรื่องโดนฟาร์มัสสวนหน้าหน่อยนะครับแต่ถ้ายิงระยะไกลนี่ได้เปรียบกว่าแน่นอนครับเพราะว่ามันยิงนิ่งกว่าครับโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผม live stream เหมือนเดิมนะครับใน Twitch TV ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ ไปว่าหมี วันนี้หมีอาจจะยังเงียบๆนะครับทุกคน ดีครับสวัสดีครับทุกคน หน้าไม้หน้าไม้โควอเดี๋ยวก็อาจจะลองดู มาสองคน แตกดึง มอบ <laughs>
นากาลูกศิษย์จารย์เอ
เฮ้ยเมียมันนะ <laughs> โดดไปแล้วแป๊บนึงนะผมขอหาปืนก่อน หน้าไม้ไม่ one shot ครับหน้าไม้มีอีกตัวนะคุณภาพมีอีกตัวหนึ่งข้างในอ่ะมันโดดลงไปก่อนหน้าตัวนั้นเฮ้ยผมเจอตัวนอกว่ะแป๊บนึง น่าจะมีอีกตัวหนึ่งหรือว่าเป็นตัวนี้ อาจารย์เอ๋ เฮ้ยนี่ไง What the ไปซื้อโหลดกัน เฮ้ย missile ล็อก ข้างบนข้างบนข้างบน แม่งเอ้ยใกล้ไปยิง flare ไม่ทัน <laughs> เหี้ยเลย เสือกลงมาได้คิลล่าด้วย โยกขวาเลยแล้วกัน แค่นึงครับผมมีคน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เฮ้ยฮอมาสองลำ What the heck มันไล่กันมาเหรอหมี เอ้า what <laughs> บันเทิงจังวะตานี้ อะไรครับเนี่ยโหปืนโหลดอ๋อไม่โหลดไม่โหลด เฮ้ยหมีคนนะ <laughs> อะไรครับเนี่ยหมีได้อยู่แล้ววะ ไป โหปืนอย่างเท่ว่ะหมีเอ้ย เฮ้ยล่างขวาวะเอามันสักหน่อยไปหมี เอามันสักหน่อยไปเฮ้ยสองตัวนะสองตัวนะ มันมากันจากไหนเยอะแยะอ่ะ โอ้จะพังแล้วอ่ะ ไปตรงไหนก็เดือดตานี้แม่งโคตรมัน <laughs> ดูรถจอดเดี๋ยวสี่เดี๋ยวนะสามคันอันนี้น่าจะ drop เฮ้ยมันโดดลงมาหนึ่งตัวมันจะไป shop ปะโอเคมีแล้วก็ตรงปั๊มมีนะระวังตรงปั๊มยิง What the hell หมีตัวหมีอยู่ไหนล่าสุดหรือว่าน็อก อ๋อในบ้านเหรอ ทันเว้ยทันเว้ย อากาศอยู่โฮมี่ <laughs> ไปเอารถมันก่อนเดี๋ยวไปเก็บโหลด โอ้ยหมีมีตัวไหนมาร์กได้ อ๋อเห็นละเห็นละถังขยะ มันเข้ามาข้างใน โดนตันไม่โดน ตายตาย มีรับตังไว้หน้า shop เนี่ย ไป เอาอันนี้ก่อนแล้วกันโหลดกับเบล กระสุนเหรอเดี๋ยวเก็บ full load ให้แบ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอานี่กระสุนแป๊บนึงนะ full load กระสุนนะ เฮ้ยรถผ่านทางหน้า ช่วยกันช่วยกัน ลงข้างล่างวะ กดได้อยู่ ผมคัตเตอร์เลยเฮ้ยโดนแจมว่ะ ตรงนี้หมีเฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี กลับก่อน ว้าวล่อ10 ล้อไปแล้ว หมีกลับไปเอาบาตี้กันปะตรงนั้นไม่น่าได้ว่ะไกลไป ตัวเดียวว่ะส่งนี้ ซ้ายหมี nice เดี๋ยวรถ เอาแก๊ง10 ล้อก็ได้ แก๊ง10 ล้ออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวแสดงว่ามันตีคนแตก มีระวังล่วงนะ อยู่หลัง10 ล้อหลัง10 ล้อแล้วก็ขวาตัวหนึ่งขวาใกล้เลย ตัวหน้าผมเจ็บวะ ผมโดนตันผมโดนตัน ตายตายตาย ไปตรง shop นั้นได้ไป หน้าเต็นท์หนึ่งแล้วก็ shop หนึ่งเอา mark shop มาก่อน เฮ้ยมันตีกันว่ะ
Oh, wow. I was gonna say.
น็อกน็อกน็อก โอ้ Krig6มันนิ่งจริง เคลียร์ มีปะ ถึง AP5 Modern เหรอ ผมเปิดให้อีก2ทีเลย Advanced เฮ้ย ไปนี่หมี โอ้โหมันเลย ไป เดี๋ยวตีพวกนี้ก่อน เดี๋ยวทีม shop เลยดีวะ shop 2ตี้ มันทีมกันอยู่ ทีมอยู่จังหวะนี้เลี้ยวหมีโดดขึ้นบนได้นะโอเคลงไป เขาแตกตัวนึง มันอยู่ในปั๊มเลยอยู่ในปั๊มเลย ตัวไหน เจ็บ ชุบได้ผมชุบได้ เดี๋ยวผมไปเอาให้เฮ้ยรถพังเหรอวะ ต้องอ้อมไปตีไอ้แก๊งดับเพลิงว่ะหมีเดี๋ยวหมีเก็บของตามก่อนนะคือถ้าตีตรงนั้นเราไม่มีรถออกอ่ะอยากได้ไอ้นี่ด้วย รถ10 ล้อแก๊งดับเพลิง <laughs> เสียงผม2 ตัว ปีนบันได อยู่คนนึงหมีระวังหอคอยนะหอคอยน่าจะมี2 ตัว ยิงหมีปะ เจ็บบอก เฮ้ยโอ้โหช็อตกันนี่มาอยู่ในนี้วะเนี่ย โอเคมาโดดลงไป มีช็อตกันนะระวัง สวย โดนตันโดนตัน ก็แตกก็แตกน็อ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 กซ้ำให้หน่อย สวย โหยเกือบแล้วตีนี้ ดีนะผมปาตันยัดตีนไว้ หมีจะไปเอาโหลดปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเจ้าของโหลด หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ผมเอาให้ผมเอาให้ ไอ้เหี้ยเอ้ยติดโทฟี่คนอื่น โดดลงไปแล้ว จะเอาซ้ำอีกแล้ว ดีนะ cancel ปั๊มก่อทัน <laughs> อ๋อตอนนี้หมีไม่ได้พูดครับ เสียง <laughs> หมีบอกว่า save เสียงไว้ จีบน้องปี1ปี2นะฮะ ใช่ไหมหมี โดนแซวยังไม่สวนนะ แสดงว่าจริง จะสองได้ สวยเอามัน อยู่ชั้น2ต่อ2ตัวเลยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วโดดเข้าไป สวย UAV ด้วย อุ้ยสตันหลุด เอากล่องมารีสตันอุ้ยสไน ชุบได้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  เฮ้ยหมีต้องเล่นแล้วว่ะเฮ้ยไม่น่าโดนเลย แม่งเอ้ยโดนสไนไกลๆที เรียบร้อยเลย โอ้โหเสียงยัดเกาะก็ดังเกินกำลังดีเลยตอนนี้22คิว ถือว่าชิวเฉียด ตาแรกมาเดือดๆเลยว่ะ